สสสร่วมกับ ทีแพค ครับจัดงานสัมมนาด้านกิจกรรมทางกายระดับภูมิภาคเป็นครั้งแรกในประเทศไทย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสร่วมกับศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทยหรือ ทีแพค นะครับสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลจัดงานสัมมนากิจกรรมทางกายใน Southeast Asia ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับภายใต้งานชื่อว่า Southeast Asia Physical Activity Conference ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนที่โรงแรม Centara Grand Central World นะครับเพื่อสร้างโอกาสในการมีกิจกรรมทางกายอย่างเสมอภาคให้กับคนทุกกลุ่มก็ถือว่าเป็นการริเริ่มงานสัมมนากิจกรรมทางกายระดับภูมิภาคเป็นครั้งแรกเพื่อลดการเกิดโรค เอ็น ซี ดี เอส ก็คือโรคไม่ติดต่อทั้งหลายนะฮะเพราะนั้นบางโรคเนี่ยมันติดต่อกันได้ก็อาจจะยากในการป้องกันนะครับการแพร่ระบาดของเชื้อแต่อันเนี้ยเราดูแลตัวเองได้เช่นพวกเบาหวานความดันอะไรต่างๆการขยับร่างกายการออกกำลังกายก็ช่วยลดความเสี่ยงของโรคได้นะครับมีผู้เข้าร่วมงานประมาณเจ็ดร้อยคนจากสิบสี่ประเทศนะฮะถือว่าเป็นบุคลากรที่ทำงานด้านกิจกรรมทางกายทั้งในระดับโลกเอเชียใต้เอเชียตะวันออกแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นวัตกรรมออกแบบกิจกรรมหลากหลายในแต่ละประเทศที่นำไปสู่การปฏิบัติจริงครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นในงานนี้ครับก็เป็นการร่วมมือนะครับของประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียกว่าเรียนรู้เครื่องมือในการทำงานกิจกรรมที่เอาไปส่งเสริมให้ประชาชนของตัวเองเนี่ยมีกิจกรรมทางกายอย่างเพียงพอมีสุขภาพที่ดีนะครับมีความเป็นเลิศด้านการกีฬานะครับก็เป็นการรวมตัวครั้งแรกนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราที่มีการจัดงานในครั้งนี้ครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีประเทศอื่นๆอย่างเช่นเกาหลีใต้อินเดียนะครับที่มาเข้าร่วมด้วยก็รวมทั้งสิ้นสิบสี่ประเทศครับที่มาร่วมในครั้งนี้ครับ
ในงานนี้ประเทศไทยได้นำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายที่ครอบคลุม สี่ ยุทธศาสตร์สำคัญนะคะ ได้แก่เรื่องแรกเลยคือการส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยมีกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้น ผ่านการสื่อสารการออกแบบกิจกรรม รวมไปถึงการสร้างความเข้าใจที่เหมาะสมกับบริบทค่ะ เรื่องที่สองเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเคลื่อนไหวของทุกคนอย่างเท่าเทียมส่วนประเด็นที่สามก็คือการสร้างค่านิยมทางสังคมวัฒนธรรมที่สนับสนุนให้การเคลื่อนไหวเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและเรื่องสุดท้ายค่ะนั่นก็คือการพัฒนาระบบสนับสนุนที่เข้มแข็งอย่างเช่นฐานข้อมูลงานวิจัยและเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะคะเพื่อมาใช้เป็นกลไกสำคัญในการผลักดันนโยบายและการดำเนินงานทางกิจกรรมทางด้านร่างกายอย่างยั่งยืนค่ะ